ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดยโสธร นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้พบปะสื่อมวลชนในการจัดงานผู้ว่าพบสื่อมวลชน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมชี้แจงผลการดำเนินงาน อาทิสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้แจ้งการเตรียมฟางข้าวในการเลี้ยงสัตว์ การเฝ้าระวังโรคระบาดในสัตว์ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคยังเพียงพอชลประทานเน้นน้ำในแหล่งน้ำต่างๆที่ใช้เพื่อการเกษตรยังใช้ได้ปกติ ซึ่งมีปริมาณน้ำรวมทุกแห่งถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไว้แล้วกว่า สิบ เครื่อง สำนักงานจังหวัดเตรียมการจัดงาน สองร้อยห้าสิบ ปีฮุงเฮืองเมืองยศ เริ่มการจัดงานช่วงเข้าพรรษา กกต.เน้นการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม และการจับสลากกาชาดที่หอประชุมวิถีอีสาน ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่จะถึงนี้ เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์เก๋ง รถปิกอัพ และรถจักรยานยนต์
เท่าที่ทราบมาท่านประธานเองก็เป็นเซียน เซียนพระคนหนึ่งแหละแต่ท่านไม่ไม่ไม่บอกว่าท่านเป็นเซียน
เอาก็มาออกทีวีช่องเราบ่อยๆไงที่มากับต้อยเมืองนนท์มากับอะไรเยอะแยะมาออกบ่อย
เอออ๋อแล้วก็มีความรู้ใช่ไหม
อุ้ยรุ่นเอาจัดประกวดพระรุ่นแรกๆโอ้โห
ถึงว่าว่างๆเมื่อไหร่ก็ไปนะพันทิพย์พลาซ่าเหรอ
อะ ไม่ใช่ว่างๆอ่ะไม่ว่างก็ไปไปมาทุกอาทิตย์อ่ะชอบดูชอบดู
ท่านพอมีข่าวตอนนี้มีข่าวนะไอ้ที่มี กะละแมน่ะ
โอ้โหเขาดังนะ
กะละแมตัวขาวๆน่ะ
เออเขาไปไปไปวัดเจดีย์
เขาบอกว่า ได้ข่าวว่าเขาไปที่ปากใต้ไปไปวัดไปวัดอะไรวัด
วัดเจดีย์ วัดเจดีย์บ้านท่านอะวัดไอ้ไข่อะ
วัดไอ้ไข่
เออวัดเจดีย์เขาชื่อวัดเจ
เขาบอกว่าไปจุดจุดประทงประทัด
เฮ้ยไปล้านนัดอะ
เป็นล้านนัดสองสามล้านเนี่ย
เออ เออ
เขาว่ารุ่นนั้นนี่โอ้เดี๋ยวนี้ ราคานี่
โดดที่
โดดโดดเลยท่านประธานพอทราบไหม
ถ้าเมื่อปีที่แล้วปีหกสองเนี่ย
ครับ
รุ่นนั้นเนี่ยให้เช่าที่วัด สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าได้นะ
ใช่ตอนนี้ไม่มีเพราะดังเนี่ยเพราะว่าคุณกะละแมเนี่ยเขาขออะไรได้อย่างนั้นแล้วไม่ใช่เฉพาะคุณกะละแม
นะ
เศรษฐีใหญ่จากฮ่องกงจุดไปแปดล้านนัด
มาด้วย แปดล้านนัด
เออเศรษฐีใหญ่จากมาเลจุดไปกี่ล้านนัดก็ไม่รู้
โอ้ โอ้นี่ นี่จะกลายเป็น
ผมดูข่าว
จุดประทัดที่มากที่สุดเลยเนาะ
ในโลกแล้วแล้วก็อู้เกือบทุกวัดในประเทศไทยทำกันใหญ่วัดห้วยมงคลเราก็ไปเอามาแล้ว
และ และเศรษฐีฮ่องกงก็เหมาไปเลยสิ
ก็ ก็อู้อุตลุดหมดตอนนี้ปีหกสองไม่มีแล้วผมพอมีอยู่บ้างเพราะเป็นเซียนพระ
ใส่เครื่องบินกลับเลย อ๋อถ้าถ้าประธานมีเหรอ
ไปไปไปขอไปไปขอมาได้ยี่สิบองค์เอง
อ้าวผมก็โชคดีสิ
องค์ละสี่พันกว่าแต่ว่าเราเนี่ย ไม่เอามาจำหน่ายไม่เอามาให้เช่า
ครับ
ของของดีเนี่ย ต้อง มอบให้จะได้ขลังเราไปเอามาจากวัดห้วยมงคล
ครับ อ๋อ
เนี่ยตามที่ขึ้นไอ้เราไอ้ไอ้รุ่นกาละแมนี่เราไปเอามาจากวัดเจดีย์วัดห้วยมงคลนั้นเราเอามาให้เป็นรูปขนมเปี๊ยะ
เจ้า อ๋อเขามีเขามีทำหลายวัดอะท่าน
โอ้โหตอนนี้เป็นเป็นร้อยวัดแล้ว
อ๋อ
รุ่นของกาละแมเนี่ยมีอยู่ยี่สิบองค์
ท่านประธานมีนะ
มียี่สิบองค์เนี่ยผม
เออ
สมนาคุณเลยแฟนๆช่องสิบสามสยามไทยเนี่ยใครที่ ซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh
ครับ
หนึ่งลัง
หนึ่งลัง
สมนาคุณหนึ่งองค์เลย
ให้หนึ่งองค์เลย
ให้หนึ่งองค์แล้วมียี่สิบองค์นะ
อ๋อ
ไม่ใช่คนที่ยี่สิบเอ็ดมาบอกเอ้ยผมโกหกมาเตะปากผมไม่ได้นะเพราะมันไม่มีแล้วมีแค่ยี่สิบองค์เลยเนี่ย
อ้าว ที่นี่นี่นี่ตัวอย่างใช่ไหมครับนี่
เออเนี่ยแหละครับโอ้โหรุ่นนี้แหละครับรุ่นนี้แหละครับ
อ๋อ รุ่นกาละแม
รุ่นทรัพย์เหลือล้นกระแมปีหกสองฮะทรัพย์เหลือล้นปีหกสอง
พอ พอพูดเรื่องนี้ท่านประธานนะ
เป็นปกใบมะขาม
มีมีท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมที่สิบสามสยามไทยเขาบอกเอ้ยเขาบอกผมนะสว ขอยังไงได้อย่างนั้นนะ
เออใช่
เพราะว่าทำไมอ่ะมีวันหนึ่งเขาลอง เขาลองบอกว่าวันนี้ขอห้าพันนะนะลูกเขาว่างั้น
เออ
ใครแม่ขอห้าพันนะ เขาบอกว่าทั้งวันวันนั้นได้ ตั้งแต่เช้าจนจะเย็นๆนะ หาเงินได้สองพันห้า เท่านั้นแหละคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าขอห้าพัน แป๊บเดียวพอพอพูดเท่านั้นแหละโทรเข้ามาซื้อสินค้าอีกห้าพัน วันนั้นก็เลยก็เลยก็เลยได้เจ็ดพันห้า โอ้เขาก็บอกว่าเออจริงๆนะมันเป็นกำลังใจอย่างนี้แล้วก็เมื่อขออะไรได้อย่างนั้นก็บอก
มันเป็นจิตวิทยาหมู่ไอ้นี่นะครับหลายคนเลยที่ทำแล้วมาเล่าให้ผมฟังว่าขอปั๊บได้ก็เอาน้ำแดงไปให้บูชาไข่บ้างเอารถเด็กเล่นบ้างเสื้อทหารบ้างเขาชอบทหาร
เออ ครับ วิเขาว่าเที่ยวทหารขายเย็บไม่ทันตอนนี้ทางใต้เย็บไม่ทันนะ
ก็เนี่ย เออใช่ใช่เนี่ย ใช่เพราะว่าเนี่ยแหละครับก็เป็นเอาแฟนๆนะครับนอกจากสุขภาพดีแล้วยี่สิบท่านเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยเพราะปีหกสองนะครับเอาเลยครับ
ครับ ครับ
はい、いらっしゃいいらっしゃい。はい。一玉たったのひゃくえん持ってけ泥棒。
泰国进口榴莲特棒特香。
เราดีใจที่เป็นประตูเชื่อมสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก และเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อน